สวัสดีค่ะ พบกับเพจ T A Autosales อีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับที่เห็นอยู่นี้ค่ะ Big Motor Sale ค่ะ ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ จัดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ จัดที่ไหน จัดที่ไบเทคบางนาค่ะ เรามางานนี้ได้เพราะเรามีนี่ค่ะ มีอันนี้สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจมางานนี้ รอติดตามท้ายคลิปค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยค่ะ ว่า Big Motor Sale ครั้งนี้มีอะไรให้รับชมและซื้อไปบ้าง เชิญค่ะ ก่อนอื่นนะคะ พอได้บัตรนี้มาแล้ว เดี๋ยวจะแนะนำค่ะว่าจะเข้าไปได้ยังไง นี่ค่ะ เดินมานี่เลย หนึ่งศูนย์หนึ่ง นี้ไม่ต้องแลกค่ะ เพราะไว้สำหรับซื้อค่ะ เราต้องไป หนึ่งศูนย์สอง ค่ะ หนึ่งศูนย์สอง นำไปเลย หนึ่งศูนย์สอง นี่ค่ะ มาถึง หนึ่งศูนย์สอง แล้ว นี่ มีบัตรแบบนี้ค่ะ มีบัตรแบบนี้ อ่า เดี๋ยวเผื่อพี่ตากล้องด้วย มีบัตรแบบนี้ แล้วเดี๋ยวไปให้เจ้าหน้าที่ค่ะว่าทำยังไง เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า เราได้บัตรอย่างนี้แล้ว มาให้เจ้าหน้าที่พี่คนสวยได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สองท่านนะคะ
ใช่ค่ะ มาสองท่านค่ะ
มีลูกค้าได้รับบัตรนี้มาจากช่องทางไหนคะ
พอดีได้มาจากยามาฮ่าไทยยามาฮ่ามอเตอร์ค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยนะคะ เข้างานได้เลย เห็นไหมง่ายนิดเดียวเอง ไปเลย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย โอเคค่ะ มาถึงหน้างานแล้ว เดี๋ยวเรามาเข้างานกันเลย นี่ บัตรตัวนี้นะ เชิญค่ะ นี่ให้กับเจ้าหน้าที่ได้เลย สองท่านค่ะ เรียบร้อยข้างหลัง นี่แล้วเราก็เจาะอย่างนี้เข้าไปด้านใน สิ่งที่เราจะหาตอนนี้คือรถยามาฮ่าของเราอยู่บูธไหน มันใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปเดินชมกันหลาย ๆ บูธก่อนว่าแต่ละบูธเอารถอะไรมาโชว์ แล้วก็มีรุ่นไหนบ้าง อาจจะรวบรวมอยู่ในคลิปนี้ค่ะ เชิญค่ะ ซ้ายก่อนเลย นี่ ตอนนี้เดินมาเรื่อย ๆ ก็จะพบกับบูธรถยนต์นะคะ อ่านำมาจัดทั้งรถไฟฟ้าค่ะ ที่สนใจนะ ตอนนี้ในห้องคือรถไฟฟ้า เดี๋ยวเราไปดูหลาย ๆ รุ่นกันเลย อ่านไม่ออกด้วย เดินมาเกือบครึ่งงานค่ะ นู่นพี่ตากล้อง บูธยามาฮ่าเราอยู่นู่นพี่ตากล้อง เดินมาตั้งนานค่ะ เดินมาตั้งนาน คลิปแรกเนี่ย ถ้าเราเดินไปทางซ้ายเนี่ย เราเจอยามาฮ่าแล้วไง เราออกมาทางขวาไง ก็เลยต้องเดินวนมานี่ พอเข้ามาปุ๊บใช่ไหมจากคอหนึ่งศูนย์สองค่ะ เลี้ยวซ้าย เจอยามาฮ่าเลยค่ะ ยามาฮ่ามีรถอะไรบ้าง เดี๋ยวพี่ตากล้องพาไปชมค่ะ เฮ้ เฮ้มา ในงานนะจะมีทั้งรถบิ๊กไบค์ค่ะ และรถยามาฮ่านะคะ ตัวสปอร์ต ตัวเล็กค่ะ อย่างที่มีอยู่ในงานก็จะเป็น พี จี วัน Fazzio Grand ค่ะ แล้วก็ตัว N-Max นะคะ X-Max อ่ะ เดี๋ยวพี่ตากล้องพาไปดูนะ เดี๋ยวมาเดินดูกันว่าในงานเนี่ยบูธยามาฮ่ามีอะไรอีก อ่า ไปเลย ซ้าย ซ้าย มาค่ะมาค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าหน้าที่ยามาฮ่ากันว่าในงานเนี่ย มีรถอะไรใหม่ๆมั่ง คุณทราย มีรถอะไรใหม่มั่งคะยามาฮ่าปีนี้
สวัสดีค่ะถ้าปีนี้นะคะก็จะมีเอ่อ Grand Filano นะคะ ที่ออกสีใหม่มาก็จะมีเอ่อ
เฮ้ยใช่
Standard นะคะ ก็จะมีเอ่อสีฟ้าหรือน้ำเงินอ่าแล้วก็สีดำค่ะแล้วก็สีแดงเป็นตัว
อืม มีสีฟ้าอ่า สีดำ
เอ บี เอสค่ะ
สีแดงเจอ่าสำหรับปีนี้ก็คือ standard ก็คือสีฟ้าและสีดำนะ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
ส่วนตัว เอ บี เอส ก็คือสีแดงอ่า
สีแดง
แล้วมีตัวไหนออกมาใหม่อีก
ค่ะ แล้วก็ พี จี วันค่ะพีจี
พี จีวันไปเลยไปตากล้อง
วันก็จะมีสี่สีค่ะ ก็จะมี พี จี วัน นะคะ มีทั้งหมดสี่สีค่ะ
อ่า
ก็จะมีสีแดง สีเทา สีน้ำตาล แล้วก็สีฟ้านะคะ
มีทั้งหมดสี่สีค่ะ แดงเทาน้ำตาลและฟ้า มาพบกันที่ไบเทคบางนาค่ะ
ค่ะ
วันไหนถึงวันไหน
เอ่อที่ไบเทคบางนาค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาถึง สามสิบเอ็ด สิงหาค่ะ
โอเคค่ะ แล้วมาพบกันที่ไบเทคบางนานะคะสำหรับบูธยามาฮ่าค่ะ ขอบคุณค่ะ ไป และสำหรับต้นคลิปที่บอกว่าถ้าอยากได้บัตรนี้ ถ้าอยากได้บัตรนี้ ถ้าอยากได้บัตรนี้ นะคะ รับที่บริษัท T.A. Autosales ค่ะ จำนวนจำกัดนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะ นี่ เข้าฟรีนะคะ อ่ารับที่บริษัท T.A. Autosales ได้ค่ะจำนวนจำกัดให้ฟรีค่ะ ท่านละสองใบ ติดต่อที่บริษัท T.A. Autosales ได้เลยค่ะ และสำหรับลูกค้าที่สนใจรถยามาฮ่านะคะ อย่าลืมค่ะ บริษัท T.A. Autosales จำหน่ายรถยามาฮ่าค่ะ ที่พามาดูในงาน Big Motor Sale ค่ะ เป็นรถของยามาฮ่าที่อยู่ในภาพรวม และก็บรรยากาศงานค่ะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ราคารถ ทัก inbox Facebook หรือ ไลน์ นะคะ ช่องทางติดต่อของ T.A. Autosales ได้เลย เพื่อรับโปรโมชั่นและราคาค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะพาไปงานอะไรค่ะ แล้วก็เป็นโปรโมชั่นเกี่ยวกับรถรุ่นอะไร หรือมีกิจกรรมอะไรดีๆ มอบให้กับคุณลูกค้า อย่าลืมกดติดตามบริษัท T.A. Autosales นะคะ ขอบคุณค่ะ